ไม่ได้
ใช่ครับ
ต้องแมนเลยค่ะ
เออฉันก็ได้ทำตามก็ได้วะ แต่งตัวนี้แต่งตัวไหนไม่ได้เลยอะอะไรก็ไม่รู้
มั่นใจมากเลยนะ
เอามั่นใจสิกูไม่มั่นใจจะแต่งทำไมอะ นี่ถามพี่โง่ ใช่ไหม เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวพวกมึงมึงจกอะไรกันเนี่ยเฮ้ย มึงยืนทำอะไรกับว่ามึงเป็นอะไรกันเนี่ย
ไปหยิบดาบไหมฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
เมล็ดอยู่ในขา
คนเราถ้ามันไม่มั่นใจมันไม่แต่งใช่ไหมคุณแม่ ถ้าหนูไม่สวยหนูไม่แต่งหรอกค่ะ ตรงนี้แหละค่ะคุณแม่ จำไว้เดี๋ยวฉันจะแต่งตัวให้ดู
แม่ทัพมาหรือยังวะ
แม่ทัพอยู่ไหนแล้วต้องการจะพบหน้าแม่ทัพ
เราคือแม่ทัพแห่งสิงหนคร
ขอให้หน้าหน่อย
ไว้ไง
ดีไม่ทิ่มตีน
เฮ้ยเขาเป็นไรอ่ะ เอ้า
สงสัยเพิ่งตื่นเลย ทำไมอ่ะ บิดจังเลย
เออ อ่ะ แหม
ดูจากลักษณะองค์เหมือนจะลง
เลิศเชียวนะคนนี้ สูงชะลูด ตุดปลอด
เอ๊ะ เฮ้ย จับสูตรของเขาแล้วนะ
ยอดทหารมา ชักปืนช้าแก้ผ้า
เฮ้ย นี่เปิดสุ่มสี่สุ่มห้าเลย
ไอ้นี่พูดเหมือนตาเห็นบอกแก้ผ้าไว้ กูว่ามันมึงมองอะไรกูเนี่ย
เดี๋ยว
ครับ
อะไรเนี่ย
เป็นแม่ทัพเราเป็นแม่ทัพ เราจะร้องเพลงปลุกใจของแม่ทัพ
มีเพลงปลุกใจด้วยเหรอ
ใช่
เพลงอะไรวะ
สตรอเบอรี่
เกี่ยวอะไรกับทัพ
กดมวนไหมเนี่ย
เกี่ยวอะไรกับทัพวะ
ก็นี่
ลู
หายฟังแล้วปวดขี้เลย
กอมเม็ดใหญ่ หอมชื่นใจอร่อยถึงใจ
ปวดหัวเหลือเกิน
จริงๆลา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  ขออมสักนิดสิคะ
เฮ้ย อะไรของมันเนี่ย
ตลกมากเกินไปแล้ว
อ้าวก็
อะไรอะฮะ
ลูกอมสตรอเบอรี่
ลูกอมมีที่ไหนหรอ
ไปอมสักเม็ดนึงมันก็เหลือเม็ดเดียวอะที่
เออ
ชอบแหม
ขอเก็บไว้ก่อน
เออเก็บไว้กินวันหลัง
เล็กเจรจาให้ดูฉันเจรจาไว้ดี
เล่นให้ดีนะหยอดอีตัวพันเนี้ยแถวเนี้ยเยอะ
ทำไม
เนี่ย นี่เหรอแม่ทัพ
ใช่แล้วเราเป็นแม่ทัพ
ทำไมกระตุ้งกระติ้งแบบนี้
อ้าว เราเป็นแม่ทัพรุ่นใหม่เราก็ต้อง
ชื่อว่าอะไร
ไม่บอกอ่ะอยากจะรู้ชื่อของแม่ทัพเมืองโน้น
อ้าว ในนามของเรา คือศักดา
อ๋อศักดอ
ดา
ดาด้วย
อย่าลืมสระอาดิ
ที่ไหนสอนมันดอดา โรงเรียนไหนเนี่ย
ประธานโทษเถิด
เนี่ย
เจ้าเป็นใคร
จิ้มหัวนมอีก นี่ดิ
มึงก็บรรยายตลอดเลยเนี่ยไม่โดนอะไรบ้าง
มันโดน
เจ้าเป็น แม่ทัพในเมืองนู้นเหรอ
พีท มันทำไม
แหม เป็นแม่ทัพอะ ที่หลังมา จะมาทำอะไรเนี่ยวันนี้จะมาทำอะไรหรือเปล่า
เอ้า ยกกองทัพในครั้งนี้ก็ต้องการจะมาฆ่าคนและที่สำคัญเลยถ้าเจอแม่ทัพมือนี้นะจะแทงให้มิดด้ามเลย
พี่บิ๊กพี่บิ๊กพี่บิ๊กเอามาหน่อยพี่บิ๊ก
ว่าไง
เดี๋ยวมาคุยด้วย
มึงก็เป็นด้วยเหรอ ไอ้เสียงอ้อน
เปล่า กูก็ไม่เข้าใจเขาเขาเรียกบานบานเรียกพี่บิ๊กให้หน่อย
เอาสายไอ้บิ๊กมันอยู่ไกลไงเรียกมันได้ยินก่อน
กูอยู่ตรงนู้นนู่น
แม่ทัพเมืองโน้นเขาบอกเขาจะมาแทงคน
อืม
จะแทงให้บิ๊กด้าม
ใช่
ไอ้บิ๊ก
ครับ
พูดอะไรต้องทำอย่างนั้นถ้าไม่ทำมึงไม่ใช่ลูกผู้ชายนะ
อืม ทำไมล่ะจะทำไมกันล่ะ
แล้วว่ายังไง จะให้ทำอะไร
เนี่ยพ่อคุณ พ่อขนุนหนังบอกตรงๆเลยถ้าเกิดมานะ
อืม
ไม่ต้องถือมีดถือไม้มาเห็นแล้วเนี่ยมันน่าหวาดเสียวหวาดเสียวถ้าทีหลังมานะบอกกับเรา
ถืออะไรมา
เราอะจะเปิดประตูเมืองเอาไว้
โหเรียกว่าทั่วไส้เลยไป
ทำความทำความสะอาดบ้างแล้วประตูเมือง
ที่มึงพากูมาเจออะไรเนี่ย
รกจัง
ไปตามแม่ทัพคนอีกออกมาเลย
ก็เราไงแม่ทัพเจ้าไม่รู้เหรอ
ไม่ใช่แล้ว
นี่มึงเป็นแม่ทัพหรือไม่ให้เขาทัพ
ไปตามแม่ทัพมา
ไปพาแม่ทัพมาไป
ผาเมือง อยู่ไหนเนี่ยผาเมืองอะ
เจรจาให้เรียบร้อยแล้ว
อะไรวะเนี่ยเจออะไรก็ไม่รู้
เจอแม่ทัพเมืองนั้นหรือยัง
มาเร็ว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 
เจอแล้วแต่คุยไม่รู้เรื่องเลยเจรจาครับ
ฉันคุยรู้เรื่อง นี่ฉันคุยรู้เรื่องแล้วหล่อนมาที่หลัง
ไปจัดการที่
เป็นผู้ชายใช่เปล่า
โอ้โห
ตกใจหมด
เรามาทำอะไรกันเนี่ยเพื่อน
ต่อ
มาดูนก
ตรงไหนอะ
เราเห็นบอกวัดนกอ่ะ
โอ้ย
ต่อไปตู้ เอ ที เอ็ม เลย
อะไรของมึง
ต่อแถว
วันหลังมึงไม่ได้คุยใช้ตู้ เอ ที เอ็ม เลยมึง ปวดหัวเลยเนี่ยคนมึง
ก็ปล่อยมันผ่านไปสิ
แผ่นดินอโศกราช
เห็นไหมก็ขำจนได้
กูไม่ขำตรงที่ไม่ขำเนี่ย
นั่นแหละมันขำ
เอาเล่น
แผ่นดินอโศกราช คงสิ้นแล้วด้วยชาย เลยให้ผู้หญิงมาออกรบแทนเจ้ารู้หรือเปล่า ว่าสตรีเยี่ยงเจ้า ไม่สมควรที่จะออกสู่สมรภูมิเลือดสมรภูมิรบ ถามเจ้าที
จะถามอะไร
แม่นาง ชื่ออะไรเหรอ
อยากจะรู้เหรอไม่จะบอกหรอกอัชลายะ แล้วบอกทำไมเพคะ
แม่อัชรา
เฮ้ยคุยกับกูดิ
มาออกศึกออกสงครามเนี่ย ลาลูกลาผัวมาหรือยังล่ะแม่เอ๋ยแม่เอ๋ย
ดูถูกอ่ะ
ปากคนละไม้นี่นะ ว่าแต่แม่ทัพเมืองนู้นเถอะ
ทำไมล่ะ
ก่อนจะมาเนี่ย ลาลูกลาเมียเรียกเหรอพ่อเอ้ยพ่อเอ้ย
ยังไม่มี
ต้องอย่างงี้
เออจะมาทำศึกก็จะมาเช็คสมโนครัวกัน
ทำศึกนะสิ
งั้นก็เร็วๆเข้าทหารหลับไปนายเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ลุก
ไม่หลับให้นอน
ไม่ยอมหลับยอมนอน โอ้โห ใครตดวะ
ไอ้นี่มันหาว
เกิดเป็นหญิง ควรเห็นว่าเป็นหญิง
กำลังว่ากันอยู่
ควรงามยิ่ง มารยาทอัชฌาสัย
ไม่อีกแล้ว
ปากกล่อมลูกมือไกวเป ลูกเหไกว
อีกแล้ว
มือมีไว้ทำกับข้าว เฝ้าก้นครัว
โอ้
อย่าไปยอมมันนะอย่าไปยอม
โอ้ยดอก
ไป
อะไรเนี่ย
เขาชื่อทองหยอดอีดอกมันนั่งอยู่ข้างหลังนู่น
ดอกเขาบอดครับ
อยู่เฉยๆเลยเก็บกดไง
เฮ้ยมาพวกเดียวกันปะวะ
เปรก็แกว่ง ดาบก็แกว่งแข็งหรือไม่
ต้องอย่างนี้
แข็งอยู่แล้ว
แกหยาบยิงหญิงไทยไม่ใช่ชู้
ให้เขาเลยนะคนนี้ เชียร์เชียร์ตลอด
ว่าอีนั่นน่ะมีแนว
ไหนถือดาบไหนตรากตรำไหนทำครัว
โอ้ย
เป็นเพศแม่
เยอะแยะ
เร็วด้วย
อะไรนะ
ว่าได้ต่อยกันสักวันในพวกเนี้ย
ว่าสอนรามแพ้
จุกจิ๊กจุกจิ๊ก
เอาเชิญตลกทั้งสองครับน้องบัตรน้องเต๋าครับรอรอสอนรามมาเชิญครับ กูไม่ไปกูรู้ทาง
เป็นเพศแม่ ใช่เก่งแต่ยั่ว ผัวเมื่อไร
นี่ ฉันหันมากับมือ หัวมือวางมือด้วย เอ้ยอย่าให้เสียชื่อฉันนะ ฉันขอมากับมืออย่าให้เสียชื่อฉัน
เมื่อเธอต่อเธอ มาสมทบส่งสายตาเมื่อมาประสบ
หญิงไว้หญิงไว้หญิงไว้
กลับไปซะ
ถามว่าจะรบกันหรือ ที่ตั้งใจ มารบ พอได้พบ ก็รัก พี่อยาก จะพูดหยุดทัก อาวุธไม่อยาก จะถือ แม่อัชดา ตาหวาน
จะมาปากดี
ทำให้ ทหาร
ระวังตัวนะผาเมือง
หา
หามึงเราต้องเอาชนะพวกมันให้ได้
ไม่หลงพลงง่ายๆหรอก
ในการ
เออทำไมชีวิตกูไม่มีสิทธิ์โดนเสียตังค์เลยเนี่ย
มีพี่น้องครับ
สู้นะ
ของเรื่องพิษรัก
เราเป็นหญิง
ฉันสอนมากับมือ
ใจแกร่ง ไม่ต้อง มาแกล้งมากล่าวเดี๋ยว เห็นฝีมือ แล้วจะหนาว
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เราไม่ที่สาวเสื้อเบอร์ถึงช้างรบ ช้างรัก เรามี ตำรับตำรา
วันนี้แรงเยอะอีกแรงหน้า
มันต้องอย่างนั้น
มีภาคเพียรเรียนมา ใครดู ก็น่านับถือ เราจะบุก ลุกไล่ ต้นไม้ใหญ่ ก็
พอแล้ว
จะล้ม
ขนาดนั้นเลยเหรอ
จะอวดแข็ง สู้แรงลม
คุยหรือเปล่า
เธอจะไม่ล้ม บังเรือ อาจเป็นไม้ใหญ่ไกล ผุระวังพายุ กระเพื่อ
เอานับดาไป เออ
อยู่เฉยๆได้ปะ
เน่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 เดี๋ยวก่อนเลยเดี๋ยวก่อนจะสู้กันขอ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 เดิมพันหน่อยได้ไหมขอเดิมพันหน่อยได้ไหม
ขออะไร
เรื่องมาก
เดิมพันกับน้องบิ๊กก่อนเลย
เอาแล้ว
เดิมพันว่าอะไร
น้องบิ๊กครับ
อะไรวะ
ถ้า สอนรามสู้กับดวงเก้าและสอนรามแพ้ เขา จะไปเป็นเมียน้องบิ๊ก
อ๋อถ้าเกิดแพ้มาเป็นเมียเรา
เออแต่ถ้าดวงเก้าแพ้
อ่ะ
น้องบิ๊กก็ต้องมาเป็นผัวเขา โอเคไหม
ไอ้ไอ้นี่ได้อะไร
ไม่ต้องกลัวเพื่อนยังไงก็ชนะอยู่แล้ว
ใครเป็นผัวเขา
ชนะจะเป็นผัวอยู่ดีอะ
ไม่ต้องเป็นห่วง
ชมการแสดงไปด้วยครับพี่น้อง
สู้ให้เต็มที่ อย่าให้เสียชื่อที่สั่งสอนมา
ชนะอยู่แล้ว เพราะว่าเพื่อเราใช้
เขาได้คู่กันอยู่แล้ว
ดาบสู้
อย่าเข้ามาใกล้เลย
ดาบคู่
โอ้เก่งมากเลยว่าสู้ด้วยดาบสู้
ดาบคู่ สู้แล้ว
โอ้จะมาสู้ได้ยังไงใช้หวด ทวนทำไมจำไม่ได้เหรอ
สู้เขาเราเชียร์อยู่
ระวังตัวด้วย อ๋อไม่ใช่มันมีออกมันมีแหลมแหลมอยู่
แล้วเราเชียร์อยู่ เราตบมือเชียร์เจ้าอยู่ ไหนแพ้วะนะ ดูดูแล้วดูแล้วดูแล้ว
เอาแล้ว
พักกันใหญ่
พักเติมน้ำมัน
พักกันใหญ่